ชัยภูมิ คำแห่งความภูมิใจของแผ่นดินอีสาน ดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและพงไพร แต่ท่ามกลางความเขียวขจีนั้นเองศรัทธาได้หยั่งรากลึกและผลิบานเป็นสถาปัตยกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เรากำลังพาคุณขึ้นสู่ยอดเขาช่องลม บนเทือกเขาภูแลนคา เพื่อสักการะปูชนียสถาน อันเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของชาวจังหวัด นี่คือพระธาตุชัยภูมิ องค์เจดีย์สีขาวบริสุทธิ์ที่ยืนตระหง่านอยู่ณวัดอรุณธรรมสถาน เปรียบเสมือนดวงประทีปแห่งศรัทธาที่ส่องนำจิตวิญญาณของผู้คนมานานนับทศวรรษ หากจะกล่าวถึงจุดกำเนิด ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพศ สองห้าห้าศูนย์ สถานที่แห่งนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นวัดใหญ่โต แต่เริ่มต้นจากศูนย์ปฏิบัติธรรมเล็กๆ ที่ก่อตั้งด้วยความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของพระเดชพระคุณ เจ้าคุณต่อศักดิ์ หรือที่เรารู้จักกันในฐานะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ท่านมีปณิธานอันแรงกล้าที่จะสร้างสถานที่แห่งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นที่อบรมธรรมะ และเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่ผู้คน จากความตั้งใจส่วนบุคคล สู่พลังแห่งมหาศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ร่วมแรงร่วมใจก่อสร้าง องค์พระธาตุจึงค่อยๆ ปรากฏรูปร่างอย่างสง่างาม บนทำเลที่ถูกยกย่องว่า เป็นจุดที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของชัยภูมิ พระมหาธาตุราชมงคลเจดีย์สิริชัยภูมิ ไม่ได้มีเพียงความยิ่งใหญ่ของขนาด แต่ยังทรงคุณค่าทางด้านสถาปัตยกรรมอย่างลึกซึ้ง องค์พระธาตุสีขาว สูงเด่น ยี่สิบเอ็ด เมตร ผสมผสานศิลปะสองแขนงไว้ด้วยกันอย่างลงตัว คือ ศิลปะล้านช้างจากทางอีสาน และศิลปะล้านนาจากทางเหนือ ลองสังเกตรายละเอียดบนลวดลายปุ่นปั้น การลดหลั่นของฐาน และยอดฉัตรที่ชี้ขึ้นสู่ท้องฟ้า สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความวิจิตรบรรจง และความประณีตของผู้สร้างและช่างฝีมือ ก่อนขึ้นไปสักการะองค์พระธาตุ เราจะพบกับอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล ผู้สร้างเมืองชัยภูมิ เป็นการแสดงความเคารพต่อบูรพกษัตริย์ ผู้ปกปักรักษาแผ่นดิน ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เขตพุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางขึ้นสู่พระธาตุชัยภูมิจึง ไม่ใช่เพียงการมาเยือนสถานที่ แต่คือการเดินทางเพื่อชาร์จพลังชีวิต และสงบจิตใจ จากจุดนี้บนยอดเขาช่องลม คุณจะได้สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์ และทัศนียภาพแบบพโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา ที่โอบล้อมด้วยภูเขาที่นี่จึงมากกว่าวัด แต่คือแลนด์มาร์คสำคัญ ที่ผสานความเชื่อเข้ากับความงามของธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณได้มาเยือนชัยภูมิ อย่าลืมให้โอกาสตัวเอง ได้ขึ้นมากราบสักการะองค์พระธาตุ ได้มาซึมซับความสงบเงียบ และได้มาทบทวนถึงพลังแห่งความศรัทธา ที่สร้างสรรค์สิ่งอันยิ่งใหญ่นี้ขึ้นมา